แนะนำกันหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมธีระพงษ์ไกรธีระพงษ์บ็อกซิ่งยิมครับ
เป็นไงวันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
111ครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่ง
ก็เมื่อกี้ผ่านแล้วครับ
เกินไปหน่อยว่าเช้านะ
ครับ
ซ้อมอยู่เมืองกาญเหมือนเดิมไหม
ใช่ครับ
มีครูบ้างครูซ้อมเยอะมาในค่ายตัวนี้เหลือกี่คนละ
ก็เหลือ น้ำพุครับคุณหารครับ
หลายคนอยู่นะสูงสูงไปเรามีไหม
ใช่ครับ มีครับ
มีนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ175 76แล้วมั้งครับไม่ได้วัดนาน
อ่ะน้ำหนักปล่อยๆ
เอาประมาณ53 54ครับ
ปีนี้อายุ
ปีนี้17ครับปีนี้
เราเป็นไงฝีมือหรือว่าอย่างหรือเข่า
ครับฝีมือครับ
คู่ต่อสู้เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
พอเช้าถ่ายรูปยังไม่หายใช่ไหม
ยังครับ
น่าจะพอๆกันมั้ง
ครับ
วันนี้เจอกันเด่นผาด่างนะเห็นเขาไม่เข้าสไตล์ไง
ก็เขาก็มวยเข่าได้หมดครับ
เขาได้หมดนะ
ครับ
แล้วเวทนี้โอเคไหมรอบที่เราชกเวทเท่าไหร่
รอบที่แล้ว110ครับ
110มันเล็กหรือมันใหญ่ที่และเราแพ้ใครล่าสุด
เพชรพนมครับ
ที่
ราชดำเนิน
ดำเนินวันนั้นชก110หมด
ครับ
วันนี้ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ครับ
อันไหนดีกว่าเนี่ย
ไม่
110ดีกว่าหรือ111ดีกว่า
งานนี้ยังไม่รู้ครับ
คุมไม่ได้คุมไหม
คุมครับ
กี่โลนะ
ประมาณ3 โลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแล้วก่อนหน้าในสองไฟต์เป็นไงของงานเรา
ครับ ก็มีแพ้แล้วก็มีชนะครับ
แพ้สองชนะหนึ่ง
แพ้หนึ่งครับ
แพ้หนึ่งชนะสองวันนี้111นี่ถือว่าเคยชกแล้วนี่
ยังครับ
ยังปกติชก110 111ยังไม่เคยชก
ใช่ครับ ครับ
เอาละวันนี้รูปร่างเนื้อตัวไม่มีปัญหานะร่างกายปึ๊กซ้อมดีซ้อมเยี่ยม
ครับ นี่ครับ
คนจากจังหวัด
คนกรุงเทพครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ก็ฝากติดตามผลงานเย็นนี้ด้วยครับผมเต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับ
ไปนี่แนะนำตัวทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเด่นมาดังเดวทีครับ
เด่นมาด่างนะวันนี้เจอใคร
ครับ ธีระพงศ์ครับ
ธีระพงษ์เคยชกเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่น่าจะเคยชกเราสูงเท่าไหร่
เขาสูงครับ
เราความสูงเรา
สูง169
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
56ครับ
ปีนี้อายุ
อายุ16 ปีครับ
เช้ามาเกินเท่าไหร่
เกินจุด8ครับผม
ตัวนี้หาจะลุย
ครับ
เราซ้อมอยู่พอหรอกคุณเราซ้อมไหน
ซ้อมที่โรงเรียนธรรมศาสตร์ของหลวงครับ
อ๋อที่นี่เองใช่ไหมล่าสุดผลงานเป็นไงบ้าง
ก็เอาชนะเพชรธันวาได้ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
110ครับผม
วันนี้ร้อย
111ครับ
ก็นิดหน่อยแล้วก่อนหน้าสองไฟเป็นไงผลงาน
ครับ ก็มีแพ้ฉลามชนครับผม
สามไฟหลังเนี่ยชนะกี่ที
เพิ่งชนะไฟเดียวครับ
แพ้สองชนะหนึ่งนะ
ครับ
เราเป็นมวยประเภท
มวยเข่าครับผม
ธีระพงษ์เนี่ยเห็นไหมก็ยังไง
เขาเป็นคนมวยจังหวะฝีมือครับผม
เราได้ชกมวยมาถึง60-70ได้ไหม
ประมาณ50-40ไฟครับ
ประมาณนั้นนะเราน่าจะชกมวยมาก่อนธีระพงษ์คิดว่า
ครับ น่าจะ
ชกมาก่อนนะกระดูกน่าจะดีกว่าวันนี้นะ
ครับ ครับผม
เอาอยู่นะวันนี้นะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้ครับผม
ก็เย็นนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอน